สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sj Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะปุ้นกับพี่เอกนะคะ จะมาสาธิตวิธีการกราฟแกะคริสนะคะ วิธีการกราฟแกะคริสนะคะ ไม่ยากค่ะ แล้วก็มีวิธีการแบบไหนนะคะ เรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
วันนี้จะมา แนะนำวิธีการขยายพันธุ์ แมมมิลาเรีย แกะนะครับคริสตาต้านะครับ จะขยายพันธุ์โดยการกราฟนะครับ วันนี้เราจะมากราฟขึ้นตอลูกผสมแบบตอหนามดำสักสองชิ้นนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าเวลาเราเลี้ยงแกะคริสเนี่ยมันก็จะเลื้อยของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากผ่า ปีกของเขามากราฟนะครับก็ลองดูว่าปีกเขาเนี่ย เกินเกินตอออกมาแล้วหรือยังนะครับ ปกติมันก็จะอยู่ข้างบนแล้วมันก็จะเลื้อยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็ยังพอหั่นได้นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหน่อปกติหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองผ่ามาดูนะครับ เพราะว่าลองขยับแล้วมัน มันดึงไม่หลุดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีดเนี่ยแนะนำให้ใช้มีดที่บางหน่อยนะครับ ก็มีเป็นมีดโกนแบบนี้นะครับ เราหักครึ่งเอาหรือว่าใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนใบมีดก่อนนะครับ อันนี้ สำคัญนะครับ หลังจากเปลี่ยนใบมีดใหม่ให้เราเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนรอบหนึ่งนะครับ เพื่อล้างน้ำมันของเขานะครับ เมื่อเปลี่ยนใบมีดเสร็จนะครับ ให้เราใช้แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดใบมีดให้คราบน้ำมัน ออกไปให้หมดนะครับ เช็ดก็ระวังระวังนะครับ เพราะว่ามีดใหม่ค่อนข้างคม หลังจากนั้นก็ทิ้งให้แอลกอฮอล์ระเหยไปสักครู่นะครับ เมื่อเรามั่นใจนะครับว่ามีดเราสะอาดดีแล้วนะครับ ให้เราเลือกมุมที่จะปาดน้องขึ้นมากราฟนะครับ ให้เราสังเกตว่าปกติถ้ากราฟท่อน้ำเลี้ยงเขาจะอยู่ตรงกลางตอใช่ไหมครับ เราก็จะเล็งว่าเราจะประมาณประมาณนี้อ่า เพราะฉะนั้นเวลาปาดเนี่ยแนะนำว่าให้เอาชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าตระกูลแมมเนี่ยค่อนข้างจะเน่าง่ายนะครับ เวลาปาดก็ปาดไปเลยครับ ชึบ นี่ครับก็จะได้มาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าตัวนี้มันเริ่มจะชนตอแล้ว ถ้าเราไม่เอาออกมาเนี่ยเขาจะ เลื้อยไปทางอื่นไม่ได้นะครับ พอเราออกมาเราก็จะเห็นว่านี่ครับคือท่อน้ำเลี้ยงยาวๆนะครับ ทีนี้ชิ้นนี้ผมจะกราฟบนตอ เอ่อ ลูกผสมนะครับ ก็เวลาจะกราฟก็คือเอาตอปกติตอมาเลยนะครับ แล้วก็ปาดตอตามปกติเหมือนเรากราฟทั่วไปนะครับ แล้วก็ ปาดให้เขาตรงนิดนึงนะครับ โอเค ตอลูกผสมเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำเยอะนะครับ ให้เรา เช็ด สักทีหนึ่งนะครับ ให้ให้ ซับน้ำข้างบนนะครับ แล้วก็ เอาตัว ที่เราตัดมาเนี่ยกราฟ วางได้เลยนะครับ วางยังไงก็ได้นะครับ ยังไงก็โดนท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตอลูกผสมเนี่ย ค่อนข้างจะมีท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเทป แปะตามปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเรากราฟตระกูลแมมให้เราเบามือตอนเรากดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเรากดแรงเนี่ยเขาจะช้ำแล้วก็ อาจจะเน่าตายได้นะครับ เราก็กดไปเลยเบาๆนะครับ เอาแค่ รู้สึกว่าพอติดกับตอนะครับ โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แล้วก็ ค่อยแกะเทปออกแล้วก็ดูผลงานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสำหรับชิ้นนี้ให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นชิ้นต่อไปขึ้นตอหนามดำกันนะครับ ส่วนตัว แม่ที่เขามีแผลที่เราตัดเนี่ยครับ เราสามารถใช้ปูนแดงผสมน้ำเจือจางหน่อยนะครับ หรือว่าผงอลูมิเนียม หรือว่ายาทาแผล มาทาได้เลยนะครับ เพื่อ ไม่ให้เขาคายน้ำเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะได้แผลแห้งเร็วด้วย แล้วก็ไม่ติดเชื้อไม่เน่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้อีกถ้าเราปล่อยไว้อีกสักสักเดือนสองเดือนก็เขาจะเริ่มเลื้อยยาวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตามปกติแล้วถ้าเป็นตอที่เป็นตอสามเหลี่ยมหรือว่าตอลูกผสม ก็จะเลื้อยเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตอบูเนี่ยน่าจะประมาณสามเดือนก็จะเลื้อยกลับมาใหญ่เหมือนปกติให้เราหั่นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองหั่นชิ้นฝั่งนี้นะครับ ไปขึ้นตอ หนามดำดูนะครับ เราก็เหมือนเดิมเล็ง แต่ว่าชิ้นนี้เหมือนเขามีรอยแยกไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหน่อหรือเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราตัดเลยขึ้นจากรอยแยกมานิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนมุม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ชิ้นนี้ค่อนข้างเล็กนะครับ ส่วนตัวแผลเขาก็เหมือนเดิมนะครับ จะใช้ยาทาแผลอะไรก็ได้ทาไปนะครับ ให้เขาแผลแห้งเร็วขึ้นนะครับ
이렇게 또 홀려. I know I just wanna be with you. 내 맘을 갖고 놀아. You know what. 그래서 더 좋아. You know.
อันนี้พอเราตัดมาแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ปาดตอ อันนี้เป็นตอหนามดำนะครับ ตอหนามดำก็เหมือนกันนะครับ น้ำจะค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เราซับสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ปาดขอบขอบออกเพราะว่าบางทีเนื้อเขาจะยุบขอบมันจะดันตัวชิ้นกราฟเราหลุดได้นะครับ มีคนถามว่าถ้าเราปาดยอดมันเอ่อปาดปลายตอเบี้ยวเนี่ยเรากราฟได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ แต่ว่ามันจะแค่ไม่สวยแค่นั้นเองเราถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็ไม่ต้องไปปาดซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าใครซีเรียสอยากให้มันตรงๆก็ปาดซ้ำได้ เพราะว่าถ้าเป็นไม้คิดเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องตัดมากราฟอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะครับ บางคนก็เลยไม่ค่อยซีเรียสว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้สวยงามก็ปาดซ้ำให้มันตรงอ่าเนี้ยมันไม่ตรงใช่ไหมครับ เราก็ปาดซ้ำอีกรอบหนึ่งให้มันตรงขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซับน้ำสักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เอาชิ้นกราฟมาวางได้เลย เหมือนเดิมนะครับ วางตรงกลางไม่ต้องเล็งมาก เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงค่อนข้างใหญ่ทั้งคู่นะครับ ทั้งไม้คิดแล้วก็ทั้งตอหนามดำนะครับ จากนั้นก็แปะสกอตเทปเหมือนเดิม แล้วก็ต้องเบามือเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแมมเนื้อเขาอ่อนมาก ถ้าเรากดแรงจะช้ำนะครับ ก็แปะไปเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเอาน้องแกะคริสมาขึ้นตอหนามดำกับตอลูกผสม เดี๋ยวอีกสักหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับว่า พัฒนาการของตัวแม่ตัวเดิมที่เราตัดไปแล้วก็ ตัวชิ้นกราฟที่เราเอามาขึ้นตอหนามดำกับลูกผสมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ รอดหรือไม่รอดโตหรือไม่โต เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีครับ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการกราฟแกะคริสนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงจุดไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามปุ้นกับกับพี่เอกเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกปุ้นเข้ามาได้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะปุ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง sj cactus ของเราด้วยนะคะ วันนี้ปุ้นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ